ดวงชะตาลัคนามังกร ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร เรื่องงานในเดือนนี้จะทำงานมีความสุขมากขึ้น สิ่งต่างๆที่เคยกังวลใจ หรือกุ้มใจ หรือมีความห่วงเกี่ยวกับเรื่องงาน ในเดือนนี้จะผ่านพ้นไปได้ดี จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ มีความสำเร็จเกิดขึ้น ได้ทั้งการสนับสนุนจากคนรอบข้าง จากที่ทำงานเป็นอย่างดี รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำงาน หรือที่ตั้งร้าน หรือที่บ้าน เจ้าที่เจ้าทางดีมากครับ ควรกราบไหว้ขอพรในเรื่องงาน แล้วทุกอย่างจะได้อย่างสมหวังที่ตั้งใจไว้ คนที่เกิดลัคนามังกร ยังเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยครับ และยังมีดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ติดตามมา คอยช่วยเหลือลัคนามังกร บางท่านอาจจะรู้ตัว หรือไม่รู้ตัวก็ตาม อย่าลืมไปทำบุญให้กับดวงจิตดวงวิญญาณที่คอยช่วยเหลือเราด้วยนะครับ และก็แนะนำให้ไปทำบุญบ่อยๆ แล้วยกผลบุญนี้ให้กับเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองลัคนามังกรอยู่ รวมทั้งอุทิศให้กับดวงวิญญาณเด็กที่ติดตามอยู่ด้วยครับ เรื่องการเงินในเดือนนี้จะมีปัญหาการเงินเข้ามาติดขัดบ้าง มีปัญหาให้ใช้จ่าย ต้องควบคุมการเงินให้ดีๆ อย่าใช้จ่ายเกินตัว ในเดือนนี้ต่อให้มีปัญหาในเรื่องการเงินเข้ามาจริงๆ ลัคนามังกรก็จะผ่านไปได้ อย่างไม่มีปัญหา จะได้รับการช่วยเหลือ หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินของลัคนามังกรอยู่ดี เพียงแต่ต้องควบคุมการใช้จ่ายให้ดีๆ รวมถึงเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉินด้วยครับ เพราะเดือนนี้จะมีเหตุให้จ่ายเงินในเรื่องค่ารักษาพยาบาล ค่ายาต่างๆ ที่ลัคนามังกรจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ รวมถึงให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุ เกี่ยวกับการเดินทาง หรือการขับรถขับลาด้วยครับ เรื่องความรักในเดือนนี้สำหรับคนมีคู่ จะมีปัญหาเข้ามาบ้าง มีความกุ้มใจในเรื่องของคนนอก หรือคนนอกนำปัญหาเข้ามา นอกนั้นเรื่องความรักยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ไม่มีปัญหาอะไรให้กุ้มใจมาก ยังมีทิศทางที่ดีกว่าเสียครับ สำหรับคนโสดในเดือนนี้ ก็จะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนหลายคน หรือถ้ายังไม่มีคนคุย ก็จะได้พ่อสื่อแม่สื่อ แนะนำหรือเป็นคนกลางในการติดต่อคนเข้ามาคุยด้วยครับ แต่ก็อยากให้ศึกษาดูใจกันไปก่อน อย่ารีบร้อนตัดสินใจเร็ว ไม่งั้นจะทำให้ทุกข์ใจได้ครับ เรื่องสุขภาพในเดือนนี้ ให้ระวังเกี่ยวกับการเสียเงินเสียทองเป็นค่ายา ค่ารักษาพยาบาล ตัวเราหรือคนในครอบครัวด้วยครับ และจะมีการปวดเมื่อยตามตัว รวมถึงโรคผิวหนังและภูมิแพ้ และอย่านอนดึก ให้พักผ่อนให้เพียงพอ อาจจะทำให้อนาคตมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจได้ครับ ไพ่ต้องการเตือนอะไรบ้าง ในเดือนนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับคดีความ เกี่ยวกับการขึ้นโรงพัก ขึ้นศาล สัญญาเอกสารต่างๆ อย่าไปค้ำประกันให้ใคร จะมีเรื่องให้เสียเงินเสียทอง เสียของรัก ถูกฉ้อโกง ถูกหลอกลวง เสียทรัพย์สินไม่ใช่เหตุ และถ้าเคยไปติดสินบน บนบานไว้แล้วสำเร็จ และยังไม่ไปแก้ไข ให้รีบไปแก้ไขด้วยนะครับ จะได้ลดปัญหาอุปสรรคที่กำลังเจอลงไปด้วยครับ และบางท่านได้บนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับคดีความ หรือของหายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีโอกาสชนะคดีหรือได้ของกลับมา แต่ก็จะหนีไม่พ้นเรื่องทุกขลาภ อาจจะต้องเสียอย่างใดอย่างหนึ่งไปแทนครับ ก็อยากแนะนำให้ลัคนามังกรทุกท่าน หมั่นทำดี สวดมนต์ทุกวัน แล้วจะเกิดปาฏิหาริย์กับตัวลัคนามังกร จะได้สัมผัสความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้าแล้วครับ ก็ขอบารมีพ่อปู่พระประแดง อวยพรให้ลัคนามังกรทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค โชคดีมีชัย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับ